เรื่องสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ Circular Economy เป็นการผลักดันเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำที่สร้างความยั่งยืนที่เป็นโอกาสจริงๆ ในยุโรปผมเรียนให้ทราบนะครับว่ามี Green Premium ผมก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายจะมา ตอนนี้น่าจะเป็น Green Priority เรื่องของราคาเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่า Green Priority น่าจะช่วยกันได้นะครับ เรื่อง Just Transition หรือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยตั้งใจจะต้องแก้ตัวเรื่องนี้ให้ได้เลย การจะหา Green Finance การจะดึงการ support ทาง SME ต่างๆเนี่ยจริงๆ แล้วมันใช้เวลาจริงๆ การเขียน paper เพื่อจะขอเงินจากต่างชาติเข้ามาช่วยเนี่ยไม่ใช่แค่ปีเดียวเสร็จ ต้องสู้ต่อ ผมยังมีความมั่นใจว่าถ้าเราทำกันจริงๆ มันจะได้นะครับ แล้วก็จะมีแหล่งเงิน support มาให้เราเปลี่ยนผ่าน เพิ่มเติมก็คือ Technology for Decarbonization มันจะเป็นเรื่องของ innovation เรื่องของเทคโนโลยีที่จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นการสร้างศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มโอกาส เนื่องจากว่าเราเป็นเมืองเป็นประเทศที่ผลิตสินค้าเกษตรกรรมอาหารนะครับ เรื่อง sustainable packaging value chain เนี่ยใกล้ตัว ถ้าเราอยากจะส่งอาหารไป EU แล้วอาหารเราเนี่ยอีกหน่อยเราต้องมีข้าวคาร์บอนต่ำเรานอกจากจะขายข้าวได้ก็จะได้คาร์บอนเครดิตด้วยนะครับ แต่ว่า packaging จะเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่ทำให้เราเสียเปรียบ หรือถูกมาตรการภาษีของ EU เข้ามาตัดเอา margin เราไปนะครับ ก็เลยขอเพิ่มอีก 2 เรื่องในครั้งนี้นะครับ คือเทคโนโลยี decarbonization แล้วก็ sustainable packaging value chain เป็นทิศทางที่สำคัญสำหรับการสร้างศักยภาพในการแข่งขันของพวกเรานะครับ ผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยคงเป็นวันที่น่าตื่นเต้น เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะระดมสมองกันทุกภาคส่วน แล้วก็จดว่าวันนี้นะจะมาร์คศูนย์และอีกปีหนึ่งจะต้องไปให้ถึงตรงไหน